ไอ้แต่ก่อนเนาะค่ะผ่านมาทางน้องไอซ์ค่ะตรงนี้น้องไอซ์ติดเรียนก็เลยมาทาง
บ่แม่นเพิ่นทำงานอยู่ไสครับ
แตงโมค่ะ แตงโมก็บ่รู้ค่ะ
อ๋อครับผม
ก็เลย ค่ะ เพิ่นก็บอกแต่ว่าเพิ่นอยู่ไกลอยู่เนาะค่ะ
ครับอยู่ไกลแสดงว่าอยู่ต่างประเทศครับผม ครับทะเบียนรถที่มาส่งน้ำครับทะเบียนรถกับ9323ด้วยครับเด้อครับ9323ครับกับ
ก็บ่ล่ะค่ะ
FC ท่านใดครับอยากไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ครับก็เอาไปเสี่ยงโชคได้ครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมน้ำอยู่บ้านใดของคุณพ่อ
ค่ะ
น้ำอยู่บ้านหนองบัวครับผม
บ้านหนองบัวเนาะครับเนาะ หนองบัวนี่ตำบลสำเภาครับ
แม่นครับ
ครับหนองบัวตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะครับ ครับก็ถือว่า โอ้หายากก็ได้นำแพ็คหน่อยครับที่ได้เป็น100แพ็คนะครับพอดีเมื่อนั้นแม่ผู้พาลูกศิษย์ลูกหาครับนำต้นผ้าป่าไปวัดพุทธชุ่ม
ค่ะ
ครับแอดมินก็เลยแวะถามเพิ่นเห็นเพิ่นลงน้ำเพิ่นไงครับ
ค่ะ
ครับว่ามาส่งทางหอปู่ชีพขาวได้บ่คันมีซี่สั่งมา
ค่ะ
ครับเพิ่นก็ได้มาส่งนะครับเนาะ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณครับคุณพ่อเพิ่นหลายๆครับที่นำน้ำมาส่งทางหอ
ค่ะ
ครับผมก็ น้ำส่วนนี้ครับที่ FC เพิ่นถวายมาครับ แม่ครู่ก็แบ่งไปครับถวายวัดน้ำครับให้
ค่ะ
FC ที่มาหอปู่ชีพขาวครับได้อยู่ได้กินน้ำครับก็ถือว่าได้บุญหลาย
ค่ะ ค่ะพร้อม ค่ะ
ครับ นี่แหละครับบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาครับมื้อนั้นปู่บอกว่าน้ำบ่ได้ลูกเด้อว่าซั่นว่าครับมาสองเจ้าเด้โคราชก็มามื้อนั้นแกมาครับยังอยู่ที่โคราชมาแม่ครู่ก็แบ่งไปทางวัดศาสนบุญวัดอารามผู้ละ10แพ็ค20แพ็คย่ำไปบุญทั้งซั่นก็ได้แบ่งไปนํครับก็ถือว่าได้บุญหลายครับได้บุญหลาย
ค่ะ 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 FC เดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่ก็ได้ค่ะ
ได้ดื่มน้ำเลยนะครับได้กินน้ำเลยครับน้ำที่ชื่อมาเลยละ
ค่ะ
ครับผมหาทางหอทางทีมงานครับผมขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับก็ให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อผู้ถวายน้ำก็ได้ผู้มาส่งก็ให้โชคๆมันๆคือกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท้ายรถตัวใดล่ะ
9323ครับ
ค่ะ
9323
อย่าลืมนะคะเห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะหยิบจับไว้ค่ะ
คนมาส่งมื้อนี้วันที่อะไรก่อนวัน
ครับ วันที่27ครับ
โอ้
ที่27
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเด้อปู่บอกให้แม่ครู่ฝันมื้อนี้ว่าซั่นว่าวันที่
ค่ะ ค่ะ
ฝันแล้วฝันแล้ว
27 ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ค่ะ
โอ้
ได้แล้ว
ได้แล้ว FC ใจเย็นด้วยว่าแม่ครู่ฝันแล้วซั่นแต่ฟังคลิปต่อไปว่าแม่ครู่ฝันตัวใด
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังดอก
ค่ะเพราะว่า
ครับ
ค่ะน้ำก็มาส่งวันที่
น้ำกามาส่งวันที่27 ครับ
ค่ะ
ฝันกับฝันได้แล้ว
ปู่ก็บอกแม่ครู่ฝันวันที่27
แล้วก็ฝันดีเหรอคะ
<laughs>
ฝันก่อนจะแจ้ง
ฝันก่อนสิแกล้งครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเด้อคลิปต่อไปครับจากที่พ่อความฝันของแม่ครู่
ค่ะ
ฝันแล้ว
ครับ
ค่ะ
ฝันแล้ว
ผมเอาคลิปเดียวคลิปน้ำไปก่อน
ว่าหันฝันได้ตัวตรงไว้
ค่ะ
ครับผม
หกเดียว ว่าจะเกิดพ พื้นที่แค่ด่วน
ค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางของรัฐบาลงวดวันที่1โอ้ วันที่ 1 ค่ะ
วันที่1 ตุลาคม ครับผมก็อย่าลืม
ค่ะ ค่ะ
17 97
เพราะว่าปู่ให้ซื้อข้าวสารบ่ยิ้ม
ครับซื้อข้าวสารออกกันซื้อข้าวสารคนละ
ค่ะ ออกกันซื้อข้าวสาร
17 บาท
แม่นค่ะ
ครับ
สำหรับผู้ทุนน้อยให้ซื้อออกกันผู้ละ17 บาทเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่1เนาะค่ะหวยรัฐบาลค่ะ
ครับผม
สำหรับผู้ทุนสีหลายๆแด่ก็ขยับขึ้นมาเนาะ590ค่ะ ให้ออกกันคนละ590ค่ะ
จังหวัดอะไร
ค่ะ พี่น้อง FC สายบุญเฮาก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ เพราะว่าจวนจอแล้ว
แจกมาทางไหนทางไหน สวัสดีครับ ครับรถน้ำกะ ของ FC ครับที่สั่งมาทางแตงโมเนาะครับเนาะเกตแตงโมเพิ่นครับเพิ่นมีโชคมีหมานครับเพิ่นทำงานอยู่ต่างจังหวัด ครับเพิ่นกะซอยมาทางน้ำครับรวมบุญกับองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาเนาะครับเนาะได้ถวายน้ำปู่100แพ็ค ครับผม100แพ็คพอดีเนาะแตงโมครับทั้งช่องทั้งหอแล้วก็ทั้งแม่ครู่หอมหวนครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆนะครับเด้อคุณธีรศักดิ์ สอนดาครับ ครับผมสำหรับทะเบียนรถที่มาส่งน้ำครับทะเบียนรถที่มาส่งน้ำครับ2323นะครับเด้อ9323ครับ9323ครับผม9323ครับผม9323นะครับที่ทะเบียนรถมาส่งน้ำ ครับก็อย่าลืมว่ารถมาส่งน้ำครับวันที่27ครับเป็นมือเศร้าเกียรติครับวันที่27ครับเป็นมือที่ ครับแม่ปู่บอกแม่คู่ฝันครับแม่คู่ปู่บอก ปู่บอกแม่คู่ฝันครับวันที่27ครับ FC ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับวันที่27ครับปู่บอกแม่คู่ฝันน้ำก็มาส่งวันที่27ครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนนะครับ27ก็ได้ครับ FC ก็พิจารณาเอาสำหรับ ปู่บอกแม่คู่ฝันครับแม่คู่ก็ได้ฝันดีๆครับพี่น้องครับFC แม่คู่ก็ได้ฝันดีๆแต่ว่ารอคลิปต่อไปเด้อครับเด้อครับว่าแม่คู่ จะฝันว่าจังใดครับก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับ ก็ทั้งช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่สายบุญพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านด้วยครับเด้อที่แอดยิมหรือว่าแอดไอแอดแตงโมลงคลิปได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ เสียสละเวลาเนาะครับอันมีค่าครับเขามากดไลค์กดแชร์ให้ครับ1 ตุลาคมนี้ครับก็ขอให้โชคๆมันๆกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยด้วยครับเด้อหรือว่าหวยรัฐบาลไทยครับก็ขอให้เข้าบนเข้าด่างเนาะครับเนาะให้โชคๆมันๆนำกันครับจะอย่าลืมวันที่27 ปูให้แม่คู่เฮาฝันเด้อครับเด้อครับวันที่27แต่ว่า ฝันว่าจังใดครับก็รอติดตามอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาไว้ครับคัน FC ท่านใดครับคันใดกดติดตามทางช่องครับก็กันนี่เขากดติดตามว่าเป็นครับก็ให้ใส่ลูกใส่หลานก็ได้ครับเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube นะครับเด้อมักช่องใดครับเฮาก็กดติดตามเข้าไปกดติดตามเที่ยเดียวก็พอแล้วครับบ่ได้เสียตังค์นะครับเด้อกดติดตามทั้งช่องครับได้สร้างฮอดบุญครับได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้ทั้งโชคทั้งลาภครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่27พอดีเลยครับเด้อครับกันยายนพ.ศ. 2566ครับสำหรับตัวเลขครับที่แม่คู่หอมหวนเฮาไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผมที่ปู่ตาปู่ชีปะขาวประทานโชคให้ก็มี97 17ครับ90 19ครับพี่น้องFC ท่านใดมักก็ไปหยิบไปหาไว้บ่ว่าจะเป็น60จังซี่แม่ครูก็ดึงไว้ครับเพราะว่า90 60 17 19 16จังซี่ครับ เน้นๆก็คือ97พี่น้อง ครับคำว่า97นี่แม่ครูก็ฝันตั้งแต่มื้อต่องวดก็ว่าได้ครับแต่ว่ามันก็แม่ครูว่ากันแน่นอนดอกครับ97แม่ครูเพิ่นก็เลยหยิบ หาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับก็หยิบไว้หลายพอสมควรอยู่ครับเพราะว่าแม่ครูเพิ่นก็เป็นเสาหลักเนาะครับที่พาลูกศิษย์ลูกหาสร้างครับพ่อมีโชคมีหมานทั้งโชคลาภทั้งสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC ท่านใดมักก็ตามเด้อครับเด้อคันบ่มักก็ผ่านสำหรับรถ แก่น้ำมามื้อนี้ทะเบียน 9323นะครับเด้อ9323แล้วก็เป็นมื้อวันที่27ครับเป็นที่น้ำมาส่งแล้วก็ปู่ให้แม่คู่ฝัน ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้โชคได้มานำก็คือมื้อนี้แหละครับมื้อที่ปู่ให้แม่คู่ฝันแม่คู่ก็ว่าฝันแล้วครับ FC ก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อมาฟังคำบอกคำจาของแม่คู่ว่าแม่คู่จะฝันว่าจังใดก็รอติดตามครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ FC ครับที่เสียสละเวลาเนาะครับเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆได้ด้วยนะครับเด้อสำหรับ FC ที่ถวายน้ำมาครับ คุณธีรศักดิ์เนาะครับสอนดาครับก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆได้ด้วยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาพร้อมกับแม่ครู่หอมหวนเนาะครับดลบันดาลให้สายบุญของปู่คุณธีรศักดิ์สอนดาครับโชคๆมันๆลำๆได้ด้วยวันที่1ตุลาคมขอให้เงินล้านแตกนะครับเด้อครับครับขอให้ท่านน้ำขอให้ เงินทองหลั่งไหลเข้าคือสายน้ำครับผมครับปู่ว่าได้บุญหลายครับทานน้ำเนาะครับเนาะครับให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอให้ FC สายบุญทุกทุกท่านครับโชคๆมันๆลำๆรวยๆก็อย่าลืมวันที่27แล้วก็ทะเบียนรถ 9323นะครับเด้อ9323สำหรับตัวเลขที่แม่ครูไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็คือ97 17 19 90ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็16แล้วก็60กันไว้นำครับเพราะว่าแม่ครูก็หยิบไปนำอยู่ครับเพราะว่า90 60จังซี่ปู่ก็เว้าดูนะครับเนาะให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดยิมกับขอสวัสดีครับ